ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี ลูกหลานชาวตระกูลซิมได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศไทยมาอย่างช้านาน และยิ่งนานวันจะมีลูกหลานเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพิ่มมากยิ่งขึ้น ชาวแซ่ซิมที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในย่านวงเวียนใหญ่จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น จึงได้ริเริ่มก่อตั้งศาลเจ้าแซ่ซิมขึ้น ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก โดยมีลูกหลานชาวแซ่ซิมที่ร่วมบริจาคเงินค่าก่อสร้างพร้อมที่ดิน เป็นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท นับเป็นศาลเจ้าประจำตระกูลที่ก่อตั้งขึ้นมาก่อนตระกูลอื่นใดในย่านวงเวียนใหญ่ จนกระทั่งถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการในตระกูลซิมนำโดยคุณเทียนฮ้อแซ่ซิมเห็นสมควรว่าจะก่อสร้างศาลเจ้าแซ่ซิมขึ้นใหม่ให้กว้างขวางและงดงามยิ่งขึ้นกว่าเดิม จึงได้ตัดสินใจสร้างอาคารศาลเจ้าหลังใหม่ พร้อมทั้งจัดตั้งมูลนิธิสีมาสงเคราะห์ ซิมกงจืออี่ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความเดือดร้อน รวมทั้งลูกหลานในตระกูลซิมด้วยกัน สร้างตามแบบอย่างของจีนสมัยโบราณ ซึ่งมีฝีมือในการก่อสร้างได้วิจิตรงดงามมาก เพื่อที่จะได้เป็นอนุสรณ์แก่ชนรุ่นหลังสืบต่อไป ต่อมาได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลศาลเจ้าสืบไป โดยคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าสมัยที่หนึ่ง นำโดย คุณกุ้ยเอี้ยงแซ่ซิม เป็นประธานกรรมการ จัดวางระเบียบการบริหารงานกิจการของศาลเจ้าแซ่ซิม ภายใต้การอำนวยงานของคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าสมัยที่หนึ่ง ได้เจริญรุดหน้าไปเป็นอันมาก แม้ยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่ด้วยความกตัญญูของลูกหลานแซ่ซิมที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ทำให้ศาลเจ้าแซ่ซิม และมูลนิธิสีมาสงเคราะห์ตระกูลซิม ขยายเครือข่าย และสร้างสัมพันธ์ทั้งลูกหลานแซ่ซิมในประเทศไทยและต่างประเทศ เพื่อสร้างความสามัคคี และได้มีคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าแซ่ซิมอีกหลายสมัยที่ช่วยกันบริหารและดูแลศาลเจ้าแซ่ซิมกรุงเทพเรื่อยมา คณะกรรมการสมัยที่ ยี่สิบแปด ถึงปัจจุบัน นำโดย คุณจตุพล พิทักษ์ธีรธรรม เป็นประธานกรรมการ ได้ริเริ่มและปรึกษาหารือในที่ประชุมคณะกรรมการ เรื่องการดำเนินการสร้างเสามังกรและศาลทีกงขึ้นใหม่ ทดแทนศาลทีกงเดิมที่ชำรุดทรุดโทรม และยังเล็งเห็นถึงการบูรณะซ่อมแซมศาลเจ้าแซ่ซิมกรุงเทพ ให้ยังคงความสวยงาม แต่มีความร่วมสมัย เพื่อให้ลูกหลานหรือบุคคลทั่วไปได้เข้ามาศึกษาสืบทอดธรรมเนียมวัฒนธรรมจีนสืบต่อไป ในปีคริสต์ศักราช สองพั ยี่สิบเอ็ด คณะกรรมการได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่า สมควรจะดำเนินการสร้างเสามังกรและศาลทีกงใหม่ โดยเป็นเสาหินแกรนิตแกะสลักมังกรทั้งต้น โดยช่างผู้ชำนาญที่ประเทศจีนที่มีความสูงกว่า ยี่สิบ เมตร ในส่วนของการบูรณะซ่อมสร้างศาลเจ้าแซ่ซิ้มกรุงเทพ ได้เน้นการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมแบบผสมผสานกับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ โดยใช้ช่างที่มีความรู้ความชำนาญ ทั้งงานวาดจิตรกรรมฝาผนังที่วาดพู่กัน หรือการก่อสร้างสถาปัตยกรรมแบบจีน และมีการติดตั้งระบบหลังคากระจกสกายไลท์ ที่สามารถเปิดหลังคาโล่งได้ตามแบบศาลเจ้าดั้งเดิม แต่สามารถปิดได้เมื่อถึงฤดูฝน เพื่อให้ลูกหลานและประชาชนทั่วไปได้สามารถเข้ามากราบไหว้ได้ทุกฤดูกาล รวมงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการในครั้งนี้กว่า ยี่สิบ ล้านบาท ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าแซ่ซิ้มสมัยปัจจุบัน ลูกหลานชาวแซ่ซิ้ม และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน การก่อสร้างจึงได้ดำเนินงานไปอย่างรวดเร็ว นับเป็นการบูรณะซ่อมสร้างครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ห้าสิบหก ปี ทั้งยังนับว่าเป็นศาลเจ้าที่มีเสามังกรหินแกรนิตที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ณ ขณะนี้อีกด้วย